จากการที่สคบ หรือศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ประกาศขอความร่วมมือให้ประชาชนได้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อความสะดวกในการติดตามข้อมูลการเดินทางของประชาชนในกรณีติดเชื้อนั้น เพจ Facebook หมอชนะได้ทำการโพสต์ชี้แจงเอาไว้เมื่อวันที่ 7 มกราว่า แอปหมอชนะนั้นได้ขออนุญาตเข้าถึงส่วนต่างๆของสมาร์ทโฟน เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. กล้อง เพื่อใช้ในการถ่ายรูปของผู้ใช้งาน เพื่อยืนยันว่าแอปนั้นเป็นของผู้ใช้งานจริง และใช้ในการสแกน QR Code ของไทยชนะเพื่อทำการเช็คอินสถานที่ 2. ตำแหน่งผู้ใช้ เพื่อติดตามเส้นทางของผู้ใช้แอป ซึ่งจะเป็นเครื่องมือให้กรมควบคุมโรคใช้ประกอบในการสืบสวนโรคและใช้ในการค้นหาว่าผู้ใช้แอปอยู่ในสถานที่เสี่ยงในช่วงวันและเวลาร่วมกับผู้ติดเชื้อหรือไม่ เพื่อกรมควบคุมโรคจะได้ส่งข้อความแจ้งเตือน 3. คลังรูปภาพ แอปจะเก็บรูปถ่ายของผู้ใช้งานไว้ที่เครื่องของผู้ใช้งานเอง และจะไม่มีการเก็บรูปถ่ายไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางของระบบแต่อย่างใด 4. พื้นที่เก็บข้อมูล ในกรณีที่มือถือไม่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันจะเก็บข้อมูลเส้นทางการเดินทางไว้ในโทรศัพท์มือถือก่อน เมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้ว แอปจะส่งข้อมูลไปจัดเก็บที่ระบบส่วนกลาง ทั้งนี้ทาง Facebook หมอชนะได้แจ้งเอาไว้ว่าไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล อาทิ ชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ อีเมล ที่อยู่ และอื่นๆ ในแอปพลิเคชัน และระบบส่วนกลางในทุกกรณี